ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีพารวยสู่ผู้สู่คนนะครับ <coughs> ครับรอบนี้ครับก็มาตามต่อกันกับลาวพัฒนาปู่07ครับ ครับ <coughs> ลาวพัฒนาปู่07นะครับรอบที่แล้วนะครับ ของปู่07เขาลุดๆนะครับเฮาก็จังค่อยมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ รอบนี้วันศุกร์ที่18 สิงหาคม 2566รอบที่แล้วของปูนะครับ ก็เขาแต่เลขวิ่งนะครับเขาแต่เลขวิ่งหนึ่งนะครับ เขาแต่เลขวิ่งหนึ่งเลขชุดจับคู่กระลุดไปนะครับ ลาว พัฒนา ปู่07ครับก็ขอแจ้งให้ FC ได้รู้จักนะครับเพราะว่า วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ หลังจาก หวยลาวออกแล้วเซียนนาดีจังค่อยสิลงคลิปหวยรัฐบาลไทยนะครับ สิเป็นจังซี่เป็นไปประจำนะครับเพราะว่าจังค่อยสิจัดคิวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง แยกแยะออกเบิ่งหวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวนะครับ วันจันทร์นี่สิลงหวยลาวนะครับวันจันทร์ สิลงตั้งแต่วันอาทิตย์นี่แหละครับหวยลาวแต่ว่าหลังจากหวยลาวออกแล้ว จังค่อยสิลงหวยรัฐบาลไทยต่อนะครับ ก็สิ ตามตะหมองเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องเฮาเด้อครับเด้อหวยรัฐบาลไทย ปู่07สายวิ่งสายลูดนะครับเอา วิ่งบนนะครับ วิ่งลูด บน 2นะครับ จับคู่นะครับ 4 1 5 1 6 1 4 2 5 2 6 2ครับ ของปู07เด่นตัวใดนะครับจังค่อยมาเบิ่งไปนำกันนะครับ ล่าง <coughs> วิ่งลูดล่าง วิ่งลูดล่างนะครับ 0ครับ จับคู่ ครับเซียนนาดีเขียนบ่ถนัดนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรียบร้อยแล้วจังว่าสิว่างให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ตรงๆไปนำกันนะครับ7 9 8 9 9 9มีเบิ่นนะครับของปูรอบนี้70 80 90ครับ70 80 90มีกันพร้อมนะครับเด้อกัน เบิ้ล8 8 7 7ตัวเลขหลายตัวก็จริงนะครับแต่ว่าปูแยกบนแยกล่างให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าอันนั้นนะครับ วิ่งลูดบน2นะครับ นี่วิ่งลูดล่าง0ครับ ตัวเด่นของปูนะครับก็มี42 52 62นะครับ 42 52 62เด่นสุดล่างก็70 80 90ครับ อันนี้ตัวกันนะครับ กันเบิ้ล ครับ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับจังค่อยสิบรรยายไปนำกันนะครับ <coughs> ครับ สำหรับลาวพัฒนาปู่07นะครับวันศุกร์มื้อแลงนะ สองทุ่มครึ่ง วิ่งลูดบน2นะครับเด่น2จับคู่กับมี41 51 61นะครับ42 52 62ครับตัวเด่น3คู่นะครับเด่น2วิ่ง2นะครับ ล่างนะครับวิ่งลูดนะครับ0นะครับเด่น0ตัวเดียวนะครับ จับคู่ก็มี79 89 99นะครับเด้อ แล้วก็ตัวเด่นของปู ก็70 80 90นะครับมีกันเบิ้ลพร้อม88กับ77นะครับ ครับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอขอบบุญขอบคุณนะครับปู07นะครับที่นำส่งตัวเลขแนวทาง มาให้เซียนนาดีได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาได้ เอาไปเปรียบไปเทียบเบิ้ง นะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก อาจารย์ใดเคยเดินดีนะครับก็เอาไปเทียบเบิ้งนะครับตัวเด่นอาจจะซ้นกันนะครับ ครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ เป็นแค่แนวทางนะครับไม่ได้สนับสนุนให้เล่น การพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันไปสุขุสุขคนกับลาวพัฒนาปู่07นะครับแยกบนแยกล่างให้อย่างดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ